สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟนะคะ วันนี้นุ่นจะมารายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่จะต้องทำการจ่ายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ค่ะมาดูค่าใช้จ่ายตัวแรกนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท True Internet นะคะ ค่ะในเดือนนี้นะคะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็น True Internet เช่นกันค่ะ จะเป็นในส่วนของเบอร์หลัก back office นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองบาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นบริษัท True Internet นะคะประทานโทษ True ที โอ ที ค่ะ ค่ะ ที โอ ที นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ก็เลยไม่ให้ราชการอยู่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ ค่ะเทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามบาทยี่สิบสี่ สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ ในส่วนตัวนี้ค่าใช้จ่ายที่มีการผันแปรนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของเบอร์แฟกซ์นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง หกหกสี่ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ จะเป็นค่าใช้จ่ายของฝั่งประกันเก่านะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง สองหกหนึ่ง สองสี่ห้าศูนย์ถึงสองนะคะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์แฟกซ์อีกเช่นกันค่ะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่ร้อยสองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดบาทเก้าสิบหก สตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ หกบาทยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ค่ะ ในหมวดค่าโทรศัพท์นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นบริษัท เอ ไอ เอส นะคะ เป็นค่าบริการค่าโทรศัพท์รายเดือนนะคะ ค่ะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหกบาทหกสิบหก สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทสามสิบสอง สตางค์นะคะ ส่วนต่างมีค่าใช้จ่ายลดลงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม อ่า ประทานโทษ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสามบาทหกสิบหก สตางค์นะคะ ค่ะ รายละเอียดนะคะ แบ่งตามหน่วยงานดังนี้นะคะ หน่วยงานแรกค่ะจะเป็นหน่วยงาน Marketing นะคะ
อีกคนนึงอีกคนนึงอยาก
ค่ะ อ่า Marketing นะคะ มีทั้งหมด หก เบอร์นะคะ ค่ะ อ่า ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดบาทหกสิบแปด สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์นะคะ ค่ะ ลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทยี่สิบสี่ สตางค์นะคะ ค่ะ หน่วยงานต่อมาค่ะ จะเป็นหน่วยงาน อ่า อ่า บัญชีนะคะ ค่ะ หน่วยงานบัญชีนะคะ มีทั้งหมด สาม เบอร์นะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสี่สิบหก สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทเก้าสิบสอง สตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมค่าใช้จ่ายลดลงนะคะ เนื่องจากในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ การติดต่อรับเช็ควางบิลนะคะ มีลดลงทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็การประสานงานในส่วนของงานวิว่าลดลงค่ะ หน่วยงานต่อมาค่ะเป็นหน่วยงาน WeCare มีทั้งหมดหนึ่งเบอร์นะคะ ในเดือนนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสองสตางค์นะคะไม่เกินโปรโมชั่นที่ตั้งไว้ค่ะ แล้วก็หน่วยงานต่อมาค่ะเป็นหน่วยงาน เอช อาร์ นะคะมีทั้งหมดหนึ่งเบอร์ค่ะ ในเดือนนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เก้าร้อยสิบห้าบาทยี่สิบสองสตางค์นะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะคะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะลดลงอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้าบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์นะคะ ค่ะในหน่วยงานมีหน่วยงาน เอช อาร์ นะคะในช่วงนี้ก็มีการลดลงเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนที่ผ่านมานะคะไม่ไม่มีการติดต่อสัมภาษณ์งานนะคะของทาง คิว ดี เอ็ม แล้วก็ของทางพี่อ้นนะคะค่ะทำให้ค่าใช้จ่ายในการ โทรติดต่อพนักงานมาสมัครงานลดลงค่ะ ค่ะ แล้วก็หน่วยงานต่อมาค่ะจะเป็นหน่วยงาน ไอ ที นะคะค่ะหน่วยงาน ไอ ที มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองร้อยหกบาทเก้าสิบหกสตางค์นะคะค่ะและหน่วยงานสุดท้ายค่ะจะเป็นหน่วยงานของ Vigo นะคะทั้งหมดห้าเบอร์นะคะค่ะในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันหกสิบสามบาทสี่สิบสี่สตางค์ค่ะแล้วก็เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทสี่สตางค์นะคะค่ะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ Office Work นะคะ ค่ะในเดือนนี้ Office Work อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์นะคะเทียบกับเดือนตุลาคมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ค่ะ ค่ะ ใน Office Work นะคะแบ่งเป็นสามแผนกดังนี้นะคะแผนกแรกจะเป็นแผนกของ คิว ดี เอ็ม นะคะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ WeCare อยู่ที่ เก้าสิบสามบาทเก้าสตางค์นะคะแล้วก็แผนก Viva นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสองสตางค์ค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะเป็นในส่วนของแผนก Viva นะคะคืออ่าเดือนที่แล้วมีการลดลงนะคะแล้วก็มีการซื้อเพิ่มในเดือนนี้เพื่อจะไปทำการชดเชยในเดือนต่อไปค่ะ
รีบนะ
ค่ะ ในอันค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะจะเป็นอาคารนะคะ
ไม่ก็ดูป้ายนะมันติดป้ายอยู่
ค่ะ อาคารนะคะในเดือนนี้นะคะพฤศจิกายนมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่งพัน อ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ค่ะเทียบกับเดือนตุลาคมนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะคะ ค่ะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่พันสี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ ค่ะรายละเอียดนะคะแบ่งตามนี้ค่ะในห้อง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงสอง นะคะค่ะค่าไฟค่ะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์นะคะแล้วก็เดือนตุลาคมค่ะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปดบาทสี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะค่ะ ค่าน้ำค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งบาทห้าสิบสองสตางค์นะคะเทียบกับเดือนตุลาคมนะคะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสามบาทนะคะ ค่ะลดลงอยู่ที่ สามสิบแปดบาทอ่าประทานเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามสิบแปดบาทห้าสิบสองสตางค์ค่ะ และตัวสุดท้ายค่าใช้จ่ายห้อง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงสอง นะคะจะเป็นในส่วนของค่าที่จอดรถนะคะอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะค่ะในส่วนตัวนี้ของเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนเท่ากันค่ะ ค่ะ ห้องต่อมาค่ะจะเป็น สามเจ็ดศูนย์สาม นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ค่าไฟอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ ค่ะเทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท หกสิบสี่ สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบแปด บาท สามสิบห้า สตางค์นะคะ ค่ะในภาพรวมนะคะ ค่าค่าไฟนะคะ ห้อง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงสอง และห้อง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงสาม เพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากในเดือนที่ผ่านมานะคะ มีการเข้ามาทำงานทั้งวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ทั้งฝั่งนาวิโอแล้วก็ทางฝั่งเทเลนะคะ ไม่มีการหยุด ทั้งไม่มีการหยุดสักสัปดาห์ค่ะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของหน่วยงาน ค่าใช้จ่ายคอมพัทนะคะ ค่ะในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ลดลงจากเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ บาทนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เป็นของทาง พี คิว ดี เอ็ม นะคะ คอมพัทนะคะ ในเดือนนี้ที่ลดลงนะคะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ทาง คิว ดี เอ็ม ที่มีการ เรียกเก็บวางเช็คหรือ รับเช็คนะคะ มีการใช้บริการในส่วนของ Messenger ของทางออฟฟิศส่วนใหญ่ค่ะทำให้ไม่ค่อยได้ใช้บริการในส่วนของคอมพัทนะคะ ต่อมาค่ะหน่วยงานประธานบริษัทดิโก้นะคะ ค่ะ ดิโก้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายอยู่สองตัวค่ะ ตัวแรกจะเป็นค่าบริการค่าเช่าเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ในงวดของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นงวดที่ สี่สิบห้าทับสี่สิบแปด นะคะ ค่ะจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ตัวที่สองค่ะจะเป็นค่าบริการการถ่ายเอกสารคิดส่วนเกินที่ใช้งานไปจริงนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบบาทหกสิบแปด สตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรอื่นๆนะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นในส่วนของค่าโฆษณาวีว่านะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ บริษัท Woody World นะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ต้องทำการจ่ายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ เอ่อคุณควรคนึงเรือนใจดีนะคะ จะเป็นค่าเลี้ยงข้าวแขกลาวนะคะจำนวน สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สามสิบหก สตางค์ค่ะ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นค่าเลี้ยง marketing นะคะ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ รวมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของบริษัทชินโมบายคอร์ปอเรชั่นนะคะ ของชินโมบายนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่สองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นการใช้บริการ เอส เอ็ม เอส ในเดือนกันยายนนะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ต้องทำการจ่าย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ค่ะ เทียบกับเดือนสิงหาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อยสิบห้า บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นจำนวน สองหมื่นเก้าพัน แปดร้อยสี่ บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ ข้อความที่ใช้ไปในเดือนกันยายนนะคะ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น สามพันสองร้อยสี่สิบสอง ข้อความนะคะ แล้วก็เดือนสิงหานะคะ เทียบกันอยู่ที่ สองแสนแปดพัน อ่า สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ข้อความค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ข้อความค่ะ ค่ะ ส่วนยอดรับของเดือนกันยายนนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสามพันแปดร้อยเก้าบาทห้าสตางค์นะคะ ค่ะ ซึ่งราคาต้นทุนข้อความละ สามสิบห้า สตางค์นะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ได้กำไรอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทห้าสตางค์ค่ะ ตัวที่สอง <coughs> ตัวที่สองของ Cheap Mobile นะคะ จะเป็นในส่วนของ เอส เอ็ม เอส Location Base นะคะ บริษัท แอล ที เอ็น นะคะ ที่ใช้บริการส่ง เอส เอ็ม เอส จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด ข้อความนะคะ ข้อความละ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ซึ่งทาง คิวโก นะคะ รับส่งข้อความจากทาง Cheap Mobile ในราคาต้นทุนอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ซึ่งโดยทางเรานะคะต้องทำการจ่ายนะคะ ในส่วนของ Cheap Mobile นะคะ ค่ะ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งทางนี้ทาง คิวโก นะคะทำการขายให้บริษัท แอล ที เอ็น จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด ข้อความนะคะ โดยที่ข้อความละ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้กำไรจะได้อยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นบริษัทสมบัติลีเกิลนะคะ จะเป็นค่าที่ปรึกษากฎหมายประจำเดือนพฤศจิกายนจำนวน ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นบริษัทเนล่าประเทศไทยนะคะ ค่ะ ค่าเช่าบริการเครื่องรูดบัตร สาม เครื่องนะคะ ทั้งหมด สามพันเก้าสิบสาม บาทค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของบริษัท ไอ ที Telecom Solution นะคะ ค่ะ ค่าบริการระบบ call center นะคะ ของในส่วนของเทเลนะคะจำนวนเงินอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้า บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ บริษัท ไอ ที Telecom เช่นกันค่ะ เป็นค่าบริการค่าระบบ call center นะคะ ของอายุน้อยอายุน้อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ และตัวสุดท้ายของบริษัท ไอ ที Telecom เช่นกันค่ะ จะเป็นในส่วนของค่าบริการระบบ Voice Broadcasting ของเดือนกันยายนนะคะ ของทางพี่อ้นนะคะ อยู่ที่ หกพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของคุณอัครรัตน์นิติพลนะคะ เป็นค่าออกแบบนะคะของ Facebook ออนไลน์ ค่าดูแล Facebook Viva Office นะคะ ในเดือนสิงหากันยาและตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท สามสิบหก สตางค์ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญปากกานะคะ ค่ะ เป็นค่าบริการการทำ เอส ซี เอส อี โอ นะคะ ค่ะ จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวสุดท้ายในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆผันแปรนะคะ จะเป็นค่ากล่องวีว่ากล่องใหญ่นะคะ บริษัทกิตติพรการพิมพ์นะคะ จำนวน แปดพัน ประธานโทษจำนวน แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นค่า label นะคะ เป็นของคุณนวฤทธิ์โชคอุดมธนาศักดิ์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเดือนนี้ต้องทำการเบิกอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหกบาทสี่สิบสตางค์นะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์นะคะ ค่ะ รายละเอียดที่ต้องทำการจ่ายมีดังนี้นะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นการสั่งพิมพ์สติกเกอร์นะคะจำนวนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปดพันนะคะ ยี่สิบแปด แผ่นนะคะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบห้า แผ่นนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม แผ่นนะคะ ค่ะ รวมยอดเงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นค่าแรงติดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นค่าขนส่งนะคะ ค่ะ ค่าขนส่งนะคะ ในเดือนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากเดือนตุลาคม แปดร้อย บาทนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ จะเป็นค่าดำเนินการนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดือนตุลาคมนะคะ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมนะคะ ค่าใช้จ่ายคุณนพบุรีเพิ่มขึ้นทุกรายการนะคะ ค่ะ โดยเฉลี่ยในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่าใช้จ่ายต่อหน่วยอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ราคาระดับที่ปกติ ซึ่งไม่เกินราคาที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า บาทค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นกระแสเงินสดนะคะ ค่ะ บัญชีคุณอินทิรานะคะ ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหกบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นบัญชี salary นะคะ ค่ะ เอ่อ บัญชี salary นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ incentive นะคะ ค่ะ ค่า incentive ของเป็นส่วนของทาง คิว ดี เอ็ม นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของวาเทอร์การ์ดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีในส่วนของ ค่าธรรมเนียมนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ ค่างวดรถนะคะ จะมีสองตัวค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นในส่วนของ บริษัทราชธานีนะคะค่ะ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของบริษัทเอเชียเสริมกิจนะคะ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ เป็นในงวดที่ สามสิบเจ็ดทับสี่สิบแปด นะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับ ภาษีค่ะ ค่ะ ภาษีตัวแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของพงดหนึ่งนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ พงดสามอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสิบหก บาท ยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ แล้วก็พงดห้าสิบสามอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท สิบเก้า สตางค์ค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของพงดห้าสิบสามนะคะ บริษัทเทรดนะคะ อยู่ที่ สิบหกบาทหกสิบสาม สตางค์นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อยู่ที่พพสามศูนย์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สิบสาม สตางค์นะคะ ค่ะ รวมนะคะภาษีนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของรายการปิดบัญชีเงินกู้ยืมนะคะ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของ เอส ซี บี นะคะ เป็นการพักชำระหนี้นะคะ แล้วก็ โลน สิบ เอ็ม นะคะ ของ ยู โอ บี หนึ่งแสน ค่ะ แล้วก็ เก้า เอ็ม หนึ่งแสน ค่ะ แล้วก็ สี่ เอ็ม บี หกหมื่นสี่พันสองร้อย ค่ะ เป็นงวดที่ สิบเก้าทับแปดสิบสี่ นะคะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ สอง เอ็ม บี นะคะ หนึ่งแสน บาทค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ อยู่ที่ สี่ เอ็ม บี นะคะ อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ เอ็ม บี ชำระหนี้นะคะ รวมปิดบัญชีกู้ยืมเงินนะคะ ในเดือนนี้ สี่แสนสามหมื่นสองพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของบริษัทเจนนารีนะคะ ค่ะ เป็นการชำระหนี้ แลบ ซี เอฟ ไอ นะคะ แล้วก็ แลบ ซี เอฟ นะคะ ในงวดที่ห้า และก็งวดที่ สิบหกทับหกศูนย์ นะคะ งวดที่ ห้าทับเก้า นะคะ จำนวน หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ รวมค่าใช้จ่ายในเดือนนี้นะคะ อยู่ที่ สองล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท หกสิบสาม สตางค์ค่ะ ค่ะ ขอจบรายงานค่าใช้จ่ายที่ต้องทำการเบิกจ่ายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ